โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องหวนขั้นผู้ใดอยากว่าจะป่าผัวมาขั้นป่าผัวมาแล้ว6,000ไปบักระบายกะสิแตง ถึงยามแรงให้น้องเป็นผู้ดิ่งพี่สิเป็นผู้เดา ขั้นสาวเขา แม่นใส่กันแสนลำพัน เอ้ย ละนอม เมื่อจะล่ำทางสันนั้นทางยาวเจ้าทางรองหมูทั้งหลายผลร้องแก้วตัวนายบ่ลองน้ำบัดในลำล่ำลองสัมปปี พอสมจิตเป็นคู่สอนแต่งก่อนล่ำไห้ไขคดีเพราะเป็นเรื่องเดียงก่อนให้อ่อนหำผมสิล่ำต่อเรื่องเป็นคอต่อนิท่านวันเพ็ญแจ้งปีเดือนขาดยางล้มลวงตองกระแสฟ้าหลันไข ไม่เราลมล้มลวงบัวละผ้ามาจากจ่าเข้าหลังสั่งก่อนพ่อหูบุรพาเบื้องเสียงลำสิได้ตา ข้าวพระพุทธเจ้าสีนี้ขายนายกำยามเสียงแท่พอกเที่ยวแลดูสาวสนมในวังสินบ่อป่ากุลผู้ลังคนนอนอ่างหัวหางสินบ่นุ่งป่าหดพุ่งขี่บุกย่อยทางคนบ่เหี่ยวพระบัดเจ้าเนกนายพระไทยคิดอันว่าสังขารเฮาบ่เที่ยงตุงไปใดขั้นมีเจ็บละมีไข่มีตายละมีป่วย ความตายนอเสียอย่างซอยแก้พ่อให้เจ้าซอยทางมีนมบางเถ่าแก่สาราการสังขารเฮาสิแม่นางมาแก่ สังขารเฮาสิแม่นางมาแก่เพราะระดำเดือแหล่ข้ามีแดงละมีด่างหาหัวทางซอยแก่ความตายนั้นแม่นบ่มีพระองค์คิดที่แล้วมาเยี่ยมนอพิมพาพี่ศิลานั่งไปคอยอยู่ดีดื้อน้องให้เจ้าข้องคอยสร้างหอปางเลี้ยงลูกอ่อน กำหักมาแลนตองข่าวนี้สีหางนางพี่สิหนีไปสั่งทำเพี้ยนอยู่ในป่าให้เจเลี้ยงลูกหลาละหุ่นน้อยให้ใหญ่มาพ่อว่าแล้วเอิ่นใส่ในสัน ให้เจ้าเลี้ยวพลันลูกออกมาจูงมาเข้าสิพาไปสั่งทำเพี้ยนอยู่ในป่าได้สันไข่โขกมาพระองค์ทาแม่อยู่คอยน้อยบ่ซาขึ้นขี่อาสาในเวลาจวนหงมาจวนไก่ไก่เมืองแล้วไปตามแถวดันทีถึงหน้าที่ฟังน้ำจวนไก่หุงมาพระบ่ซาเข่าสู่ภูทองตาเหลียวมองขึ้นหลังนางแลดูจองมองดูน้ำเนรันซ้อนมันฟาดฟัง พระองค์นั่งนบน้อมมือขึ้นเจ้าใสเสียนอธิษฐานตั้งย่อมือแล้วก็ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อปรารถนาขันจะเป็นพระพุทธเจ้าเนาสางนางเมืองขอให้ผมไฟเบื้องครับ ขอให้ผมไฟเบื้องแดงไปสายังอยู่สองคู่ลียานานเดียวนี้โมลีพุ่งเด่นไปเจ้าคือว่าพาสังฆาพวกพ่อพุ่มป้อนให้ใจตั้งต่อทำผมเกตเก้าขาดออกยินลับเอาพันคำสูงเมื่อเมืองฟ้าธาตุจุลามณีนันเมืองสวรรค์หุ่มหอพ่อแต่เสียเรียบร้อยในสันฝ่าวตาวขึ้นในสันให้สะอื่นกับตาวขึ้นมาว่าละขั้นอุกตายอยู่ในตอนนั้นกับอกกระสันทางเสาบ่มีเบาแค้นคังมีแต่นางกลมนาทั้งให้แม่ทำให้บ่เห็นพระบาทไทยเลยเสาอังใจหรือมันไปบวชซ้ำทรงเพศเป็นสวงสร้างบ่จาพ่อคำบอกการพ่อหูเหลือตุนดีลาหุ่นดื้อน้อยอ่อนๆสิได้เป็นกำผา ทุนทอพอบ่มีกำหานี่ผากูห้ามซองข้องเพนผัวมาห้ามให้ทั้งให้สังสีไล่ลืมข่อยคนพ่อยป่าปอยส่วนละหุ่นลูกน้อยไผแล้วเสียลำมอง คิดต่อญาติพี่น้องเพื่อกะอยู่เมืองไก่ไผสีสูสีมาลำลิงมองเยี่ยมคือสวนมอนบ่มีหัวงัวเห็นเนี่ยเขาพาพิมพ์ผ้าปิ่นแม่ห่างไผพอแต่อยากจาแสนสุกาพิมพ์ผ้าให้แสนละไลขีนอดพี่แสนสุกีขีนอดอายน้ำตาหนองแม่นยาวไหลนวลในใน โอ้ยละนอโอ